ท่านครับเบื้องต้นนี่ค่ะคุณแอนนาให้การอะไรยังไงบ้างคะคืออย่างนี้ฮะแอนนาเนี่ยเข้ามาในวันนี้เนี่ยมาตามหมายเรียกนะครับไม่ได้หมายจับนะครับเป็นหมายเรียกที่เกิดขึ้นจากการทําธุรกิจของเขานะครับอาจจะเกิดธุรกิจเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะบางคนก็พูดว่าอาจจะเป็นกล่องสุ่มทองหรือไม่แต่จริงๆเนี่ยจากการสอบถามมาจนเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเสริมความงามและอาหารเสริมที่เขาทาอยู่ ยังไงก็ตามขณะนี้ก็พนักงานสอบสวนของเราเนี่ยก็พยายามรวบรวมหลักฐานจากการสอบถามทางกองสองสอทหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับมีทั้งหมดประมาณ9นะครับเก้เคสไอดีเบื้องต,ต,ต,ต้นนะครับที่เช็คได้นะครับค่าเสียหายตามเบื้องต้นขณะนี้ก็ประมาณเกือบ15ล้านบาทแต่ว่าถ้าเกิดรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ว่ามีการเสียหายหลายสิบล้านก็จะต้องดูนะครับการ ที่ผู้เสียหายจะมาแจ้งก็ฝากประชาธรมพันธ์หากถ้าเกิดวนทนายลักษณะแบบนี้กับคุณนาก็สามารถมาแจ้งได้ที่สท1นึ่งศูนย์และการแจ้งวัฒนะอย่างไรก็ตามทางของทางพระนามสวนเราเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยฮรเราก็แจ้งตามมาตรา3าม่ช่อกโกงแล้วก็ช่อกโกงประชาชน343 3, แล้วก็พรบคอมมาตราอ่วงเล็บหนึ่งอันนี้เรียนเพื่อทราบนะครับก็ท่านแอนนาก็มากับทนายนะครับเขาค่อนข้างจะเครียด นิดนึงนะครับผมก็พยายามให้สบายใจอยู่ข้อหาช่อโกงกับช่อโกงประชาชนเนี่ยกปกติแล้วเนี่ยค่ะมักจะไม่ได้การประกันตัวอ,อันนี้มาเขาอันนี้ม่ได้ถูกต้องครับถูกต้องครับอ,อันนี้มามอบตัวเองอไม่ได้เป็น ไ,ไท่านพอเล่าพฤติการให้ฟังได้ไหมคะการที่เขาไปก่อเหตุจนเกิดความเสียหายเนี่ยคืออะไรยังไงคืออย่างนี้ฮะเมื่อกี้นะครับก็ดูจากทางเฟซเขาด้วยคือเขาเกิดปัญหาในช่วงที่เขาไปส่งทองอันนี้คือจากคําเล่านะครับยังไงเดี๋ยวต้องสอบสวนดูรายละเอียดว่าจริงตามนั้นไหมมีการไปแจ้งความไว้สอนอในเขตนครบาลในคณะยาวเมื่อประมาณกันยาปี65ว่าได้นาทองเนี่ยทองจริงไม่ใช่ธุรกิจเขาทองคือการที่ว่าเขาไป เขาสมนาคุมจากการที่ซื้ออะไระซื้อผลิตภัณฑ์เสื้อห้องงามนะครับก็เลยมีการโบนัสแจกทองแจกทองแจกทองเมื่อกี้ดูเอกสารเบื้องต้นในการซื้อทองแต่ละวันหลายล้านบาทนะครับก็มีหลักฐานในการซื้อทองนั้ล้านทองนั้นแต่ก็เดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะครับยังไงก็ตามนะครับแอนนาเขาเลยอยากจะมาพูดคุยกับสื่อมวลชนด้วยเดี๋ยวท่านก็คงจะต้องถามสื่อทางนี้แต่จริงๆแล้วจากการคุยเบื้องต้นเขาไม่ได้เกี่ยวกับทองเป็นการจัดโบนัสให้ได้ทองและทองเนี่ย มันก็เกิดปัญหาในช่วงหนึ่งซึ่งได้มีการแจ้งความไว้ที่สอนอขนาดยาวแล้วรายละเอียดขออนุญาตอยู่ในเรื่องงานสอบสวนที่เราต้องสอบสวนต่อไปก็เลยสะดุดในเรื่องธุรกิจตรงนั้นนะครับบางอย่างก็อาจจะไม่อยากเปิดตรงนี้ให้ทางคุณธนามาพูดเองดีกว่าครับผมนะครับรนรออในของอทอนหนึ่งตอนนี้เก้ารายสิบห้าล้านนะครับแต่ว่า อาจจะต้องตรวจสอบกับทางสอพอและสอน,อนต่าง,างว่ามีการแจ้งความเรื่องคุณอณาในตรงนี้หรือไม่นะครับ,รบท่านอืนนน่น,เ,น,น,เ,ดนเดี๋ยวก็คงจะต้องนําเสนอจากทางกองบัญชาการไซเบอร์เีกทีนะครับ,ร,บรอท่านผู้ชัการนะครับให้นิวยวาบายแล้วอาจจะมีการประสานในส่วนของตอรอถ้าเกิดว่าไปกันทั่วประเทศอย่างนี้คงจะต้องรอวศูนย์หรือคําสั่งจากทาง สำนัมนาการจุลชาติอีกครั้งนึงครับผมในกาจำนวนเก้ารายนี้เป็นการวอล์กเข้ามาแจ้งความวอล์กเป็นการแจ้งความทางระบบทั้งสองระบบนะทั้งทั้งสองแบบทั้งสองแบบตอนนี้ทั้งสองข้อหนึ่งเนี่ยครับก็มีทั้งวอล์กอินเข้ามาและก็แจ้งทางเว็บไวยเว็บไทยบริษัทออ n ไลน์ .com นะครับทั้งสองแบบตอนนี้คดีเรื่องออนไลน์ค่อนข้างเยอะฝากเตือนประชาชนนะครับว่าอยากจะเตือนนะครับว่าสโลแกนของทเจ้าพ้ัการหรือทางตรเนี่ยเราอยากจะใช้คำว่าไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน ถึงแม้ทางกองบัญชาการไซเบอร์เองนะครับทางผอบอเองเนี่ยมีการจับกลุ่มแก๊งเกี่ยวกับเรื่องการเอสเอ็มเอสนะครับนะครับที่มาตั้งเสาในเลยเมื่อก่อนอยู่รอบชายแดนเดี๋ยวนี้มาอยู่ในกรุงเทพเลยเนี่ย <ปะ S 1> จับได้แล้วก็ยังมีอยู่นะครับทุกคนเนี่ยหน้าตาซึมมหาที่สทหนึ่งนะครับบางคนก็ร้องไห้อย่างวีวีที่เป็นข่าวของยูทูบนะครับของช่องผีเนี่ย <ปะ S 1> ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าท่านอบอบผบตรพุ่นชาคำชับว่าให้ผมและสะทหนึ่งเนี่ย ดูแลประชาชนให้ดีที่สุดวันหนึ่งมาแจ้งที่ผมเนี่ยนะครับประมาณ7-80คนนะครับผมก็ต้องทําให้ท่านใจเย็นดื่มน้ําชาก,กาแฟที่เราเตรียมต้อนรับไว้งั้นก็พูดเลยว่าตํารวจทุกคนพร้อมดูแลในเรื่องคดีออนไลน์ online. ทุกกองบัญชาการเต็มที่มากครับตอนนี้ครับท่านไม่ได้ห่วงครับตํารวจนะครับได้รับเงินภาษีจากท่านทุกคนงั้นทุกวินาทีต้องทํางานแข่งนะครับเพราะคนร้ายมันทํางานเป็นนาที สิบห้านาทีไปหลายบัญชีแล้วถ้าตำรวจตำรวจเราทำงานเป็นวันไม่ได้แล้วครับฝากถึงผู้ค้าค่ะผู้ค้าออนไลน์ที่เดี๋ยวนี้เขาจะแข่งขันกันด้วยการมีของแถมกล่องสุ่มของแจกทองแจกเงินแจกอะไรจนมันเกิดปัญหาอย่างนี้ค่ะต้องยึดหลักกฎหมายก่อนก่อนที่คุณจะไปแจกอะไรเนี่ยคุณได้ไปดูกฎหมายก่อนว่าแจกได้ไหมถูกต้องไหมเอามาถูกต้องแล้วเ,เกิดปัญหาข้อบกพร่องขึ้นมาระว,วังมันจะไปะจายแชร์ลูกโซ่ได้ ต้องเรามระวังโทษมันก็จะสูงขึ้นไม่ใช่ช่อกงประชาชนอย่างเดียวงั้นรายละเอียดในเรื่องงานสอบสวนอาจจะต้องขอญาตสงวนไว้เพิ่งต้องดูว่าเป็นชอ่ชอกงช่อกงประชาชนและพรบคอมมาตรา14วรกหนึ่งหรือไม่อยากเรียนสื่อมวลชนครับเราต้องช่วยกันครับตอนนี้ครับถ้าท่านเดินออกไปข้างนอกท่านจะเห็นประชาชนนั่งร้องไห้นะท่านไปดูข้างนอกเนี่ยเก้าอี้ผมไม่พอแล้วครับตอนนี้ท่านต้องดูแลประชาชนกันหน่อยนะครับช่วยกันไม่เชื่อไม่รีบไปโอนครับ ย้อนยุนกลับไปเมื่อสักครู่นียครับในเรื่องของการทำกองซูมเนี่ยครับอยากให้ท่านอธิบี่าให้หน,น,น่อยว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยสามารถที่จะทําได้ไหยครับแล้วก็ทําได้ในขอบเขตมากน้อยแค่ไหนครับเบื้องต้นที่ทราบต้องขอญาตก,ก่อนนะครับจากกระทรวงมหาดไทยนี่ยผมยไม่ต,ต้องขอญาตก้องขอญาตก่อน,อก,อนก่อนจะทํากล่องสุง่มก่อนจะทําอะไรโบนสัสแจกแถมเนี่ยมันมีกฎหมายบัญญัติไว้ถ้าจําไม่ผิดน่าจะขึ้นกับกระทรวง มาไทยหรือยังไงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับต้องขออนุญาตพัชอยู่ทุกคนไปทํากองสุ่มได้หมดมันจะผิดกฎหมายข้อนี้และการไปซื้อทองต่างๆก็ต้องมีหลักฐานในการซื้อทองซึ่งเมื่อกี้บีก็ดูนะครับก็เห็นมีอยู่แต่แตก็ต้องรายละเอียดน,นะครับเขาซื้อทองเป็นวันเป็นล้านล้านบาทต้องมีหลักฐานในการซื้อขายทองจากร้านทองนั้นๆด้วยเหมือนกันผมว่าเรามาราวาะวังหน่อยครับตอนนี้ต้องพยายามดูแง่กฎหมายให้ดีศึกษาก่อนทําธุรกิจและแอนเก็ค่อนข้างซีเรียสน,นะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเขาคงให้ข่าวท่านเอง